สาวนาหามาเมื่อวานนี่พี่น้อง มาเบิ่งว่าสาวนาสิเฮ็ดน้ำซุปมันเป็นยังไง นี่คือเห็ดผึ้ง เห็นไหม เห็ดผึ้งที่ไปหามาเมื่อวานนี้ เห็นไหม ทำให้ดู กำลังทอดหมูพี่น้อง หมูซุปแป้งทอด ไม่ต้องใส่อะไรมากมาย ใส่พริกไทยกับเกลือแค่นั้น แน่ เห็นบ่ เดี๋ยวจะ นี่พอมันสุกข้างหนึ่ง เราก็กลับมาพี่น้อง ทอดให้มันเกรียมเหมือนกัน นี่ แล้วมาใส่พริกขี้หนูค่ะ ลูกตัดทิ้ง แล้วก็จะทำน้ำซอสเนาะ โอเค ก็จะมาดูการทำน้ำซอส ทำเสร็จก็จะมาให้ดู ใส่พริกไทย เฮาทุบหมูให้นิ่มแล้วเนาะ เอามาใส่พริกไทย ใส่เกลือแค่นั้นล่ะพี่น้อง แล้วก็มาชุบแป้งทอดจ้ะ นี่มาดู เอาหน้าเห็ด ต้องทุบอย่างนี้ได้พี่น้อง สาวนาเฮ็ดร้านอาหารเนาะ เฮ็ดอันนี้จังซี่ นี่ เอามือทุบนี่ ตัวนี้เฮาทุบ ทุบให้มันเนียน เนียน เห็นไหม นี่ ทุบอย่างนี้เลย นี่เห็นไหม มันจะได้เข้า แป้งมันจะได้เข้าไปนะ จะได้ติดไง เทื่อนี้ สาวนาทอดไว้แล้ว แต่น้ำมันมันจะเป็นอย่างนี้เด้อพี่น้อง เฮาก็เปลี่ยนกระทะ เห็นไหม เฮาเปลี่ยนน้ำมันใหม่ ก็ดูว่ามันโอเคไหม เปลี่ยนน้ำมันใหม่เลย ถ้าอยากให้หมูออกมาสวย คือเปลี่ยนน้ำมันหมู ต้นนี้เสร็จก็คือเปลี่ยนมาใหม่ นี่ ถ้ามันออกมามันจะเป็นอย่างนี้ สาวนาต้องเทน้ำมันตัวเก่าทิ้ง นี่ เห็นไหม เดี๋ยวสาวนาสิเฮ็ดน้ำซอสให้ใหม่ ตอนนี้กำลังต้มมันฝรั่งนะพี่น้อง นี่เห็นไหม แล้วนี่ก็จะผัดหอมนะ ผัดหอมอยู่ ผัดหอม ผัดหอม หอมสาวนาก็ได้ หอมแช่แข็งนะพี่น้อง เขาไม่ได้แช่แข็ง ผัดหอม ผัดหอมให้มันอ่อน ให้มันนิ่ม ไม่ต้องเอากรอบมาก น้อง เห็ดเผิ้งนะ เห็ดเผิ้งที่สาวนาไปเก็บ สาวนาสิเฮ็ดนั่น ใส่เกลือลงไปเลย ใส่ลงไป เดี๋ยวมาใหม่มันสิเผ็ดเลย เอาเบิดเลย ใส่หลายๆ มันแซ่บ นี่ ก็ผัดเห็ดเผิ้งกับหัวหอมใส่กันพี่น้อง ผัดไปเรื่อยๆ ให้มันนิ่ม เพราะว่ามันสุกแล้ว ทำขั้นตอนใหม่ให้ดู คนจั่งซี้พี่น้อง พอเห็ดเผิ้งเวลาเราผัดไป มันจะเหนียวเนาะ ทีนี้ โตเสือสาวนาบ่ได้ไปซื้อมา สาวนามีอันนี้ มันจะเป็นน้ำซอสคนอร์ ต่อไปสาวนาก็จะเอานี่ลง ภาษาไทยก็ได้ ซาวซาว สาวนาสิถ่ายเห็ด พอดีโซเสร็จ มันก็เสร็จ เดี๋ยวจะทำให้ดู ต่อไปนี้ก็เอาไอ้นี่ลง เห็นไหม เทลงไปเลย สาวนาก็ตาม ต้มให้สุก ก็ชิมดูเด้อ แล้วก็นี่ คนไว้สักพักมันก็จะเป็นเห็ดเผิ้งได้พี่น้อง หอมมากเลย แล้วก็เฮามาเฮ็ดจั่งซี้ เฮาได้เห็ดสดเลย แล้วกลิ่นมันจะหอมมากเลยพี่น้อง แล้วก็มากินกับหมู เดี๋ยวจะทำให้ดูว่าเขากินยังไงบ้าง นี่ก็จะได้ซอสของมันสุก แล้วก็กินกับหมูย่างก็ได้ ก็ ซุปเปอร์ก็ได้ กินกับเนื้อ กินกับหยังก็ได้ โซเซอร์มันกินได้อย่าง หลายอย่าง เราจะทำให้มันกินกับอะไร ต้มมันฝรั่ง จะดูยังไงมันสุก สุกแล้ว ถ้าดูยังไงมันสุกก็คือ ถ้าเสียบแล้วมันหลุดร่วงลงเร็วๆ นะ คือมันจะสุกแล้ว ถ้าซ่อมเสียบนะพี่น้อง แต่ที่ตัวบานมันก็จะสุก ถ้าเป็นลูกๆ นี่เราต้องเอาส้อมเสียบดูมันจะสุกแล้ว ยังไม่สุกดีหรอก โอเค เดี๋ยวดูกันว่าสุกแล้วพี่น้อง นี่ไงหมูที่สาวนาเฮ็ดนะ ทอดออกมา โซเซอร์ น้ำซุป น้ำซอสแล้ว Kartoffeln ก็มันฝรั่งก็สิเสร็จ ที่จริงมันมีมันฝรั่งแล้วก็ผักกาดแดงนะพี่น้อง ใส่จานแล้วพี่น้อง เหมือนร้านอาหารเลยนะ นี่ก็โซเซอร์ ตักโซเซอร์มาพี่น้อง เสียบไปตรงนี้ ที่จริงมันต้องมีผักอีหยังสารพัดผักใส่ก็ได้พี่น้อง หรือผักกาดอันนี้ อันนี้เห็ดเผิ้ง อันนี้เห็ดเผิ้ง สาวนาเฮ็ดแล้วลูกกินดีเว้ย นี่เห็ดเผิ้ง เอามาราดตรงนี้พี่น้อง เห็นไหม ฝรั่งเขาจะกินราดมันสำปะหลัง มันอันนี้นะ ราดนำหมูก็ได้ คนชอบราดหมู หมูนี่ก็ได้ แต่ราดในอันนี้แล้วก็ผักอื่นได้เรียบร้อย นี่ เราก็ยกไปเสิร์ฟ อยากให้มันสวยเหรอ อยากให้มันสวยก็เอาผักอันนี้ลง ถ้าอยากให้มันสวยเราก็โรยผักอันนี้ลงไป นี่ มันจะดูสวยขึ้นมา นี่นะ เนี่ย นี่คือทำเห็ดเผิ้งพี่น้อง ร้านอาหารนี่ <laughs> ถ้าเจ้าอยู่เยอรมันเจ้าจะรู้ดีว่าเขาทำยังไง เห็ดเผิ้ง เห็ดเผิ้ง ถ้าไปบ่เคยเห็น แซ่บ บ่ต้องไอ้นี่หรอก แซ่บ นะ พอจบข่าว โอ้ย แซ่บอีหลีเลยพี่น้อง เพราะเห็ดมันสด มันสดแล้วเห็ดเผิ้งมันหอม มาเฮ็ดลองกินมา แซ่บอีหลีเด้อ กับมันฝรั่งเหรอ มันฝรั่ง ร้านอาหารเขาเฮ็ดจั่งซี้พี่น้อง พอสาวนาฮู้เฮ็ด เพราะหยัง เพราะสาวนาเคยเฮ็ดอยู่หลังครัว เพิ่นจะให้เฮ็ดจั่งซี้ แต่เพิ่นบ่ได้เอาเห็ดเผิ้ง เพิ่นเอาเห็ดนางฟ้าบ่ เห็ดอิหยังที่ฝรั่งเขามีขายตามซุปเปอร์มาร์เก็ต มันบ่หอมเท่าเห็ดเผิ้งเด้อพี่น้อง เก็บมาแล้วก็หั่นบางๆ สับใส่หอม แล้วก็เอาลองลวกครับ ฝนตก แซ่บมาก โอเค บ๊ายบาย